วันนี้นายพรานพามาทำอะไร นายพรานครับ
นี่ไง
เอาเลย โยวะ
ยกมาเป็น
นอ
ราคายกมาเป็น
มาดูครับว่าจะได้มีตัวหรือเปล่า มุงครับสะดุ้งครับ แล้วเอาเบ็ดมาปักเนาะน่าจะมีปลานะ
นี่ไฟน้ำล้น
ไหนอ่ะ โอ้ ได้กุ้งอยู่ครับ
ใส่มันออกวานแล้วเนี่ย น่าจะมันออกวาน
<laughs> เอากด
กดอันไหน
นั่นแหละ
กดแล้ว กดแล้ว
ถ่ายอ่ะ ถ่ายอ่ะนี่ อู้อู้ เสียงปืน ดังมาจาก ปราสาทมัน
น่าจะ
มีแต่ลูกปลา
ลูกปลาซิวน่ะ ติดอ่ะ ปลาซิวติด
หัวอาหารยังอยู่ครับ
บอกแล้วมันไม่หมดหรอก อันนี้หลังเลย
ยกเลยบอก เก็บเลยเนาะ
ยังก็ได้ หัวอาหารมันยังอยู่แล้ว ก็ใส่ไว้ตอนเที่ยงเอามาดูตอนเย็น อาจจะได้ปลา วันนั้นใส่ไว้ตั้งนานได้ปลานั่นด้วยปลารส2 ตัว
ได้แค่2 ตัวนะ
ได้ปลิงตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ปริงนะฮะ
ตัว2 นิ้ว โอ้ย ตัว2 นิ้วเลย แล้วกุ้งเยอะอยู่ เดี๋ยวลืมถัง ไปตรงนี้แหละรอพ่อมา ก็ไปดูพ่อใส่ตรงนั้น ตรงนี้เหมือนสาจะเป็นเถาวัลย์นะครับ นู่นตะเสร็จใส่ถังนู้น ไป
ตรงไหนอีก
เดินไปอีกนะ เฮ้ยสูบอีกแล้ว มองหันมาปุ๊บเห็นปั๊บ แล้วก็จะสูบปุ๊บตอนนั้นหนูรีบหนึ่งนี่แหละ
สต็อปก่อนก็ได้
อย่างเดินไปต่อเลย นี่มันจะ
ตรงไหน
เดี๋ยวนี่เลี้ยวตรงนี้ นี่ตรงนี้ ดูก่อนเผื่อ
ใส่ลึกแท้
มีไหม อยู่ในป่าดงดิบนะครับทุกคน
ใส่ลึกนะ
มันลึกนะ
ใส่ลึกมันไม่ถูก
น้ำมันลึกเนาะ ดูหอย เพาะ หอยจุ หอยเจาะ หอยจุ อยู่ในน้ำเลย โอ้ได้ปลาขาวด้วยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ นิดหนึ่ง
กุ้งเบลอเลย
กุ้งมันจะใหญ่บางตัว ก็นิ้วก้อย ก็ใหญ่ไง ใส่แค่นั้นแต่มันก็ลึกเกินไปนะ เนี่ยโคตรลึกเลย โคตรลึกอะ
อู้ มันลั่นถึงนี่เลย
เสียงปืนใหญ่ ใช่เลยใช่เหรอเขมรยิง ตรงนี้ก็เตี้ยเกินไป ไปขึ้นไป ทางเงือกก่อน
ใส่ลึก
อ่ะ
เนี่ย ถือไม่ได้เลยนะ
นี่ตรงนี้ด้วย เนี่ยเห็นซ้ายเลย ชึบ ขึ้นมาแล้ว
ลูกอะไร
ไม่ได้อะไรเลย โอ้ปลาซิว ปลาซิวไปทำเป็นหมกได้แต่พอโอ้กุ้งดูกุ้ง ก็ยังไงอะ
หลังที่สามมัน
ใช่แล้ว โอ้กุ้งตัวอย่างใหญ่เลยนั่นน่ะ
เสียงปืนสนั่นเลย ฟังชัดเลยอยู่นี่
เดี๋ยว นี่ตัวอย่างใหญ่เลย เด้งอยู่เลย เด้งชี้ อ้าว กุ้งหนีบ กุ้งหนีบมือ ตัวนี้มันร้ายนะ นี่มันร้ายนักมันจะหนีบมือเลย ไอ้กุ้งเนี่ย เจ็บมือเลยมันหนีบหนูอ่ะพอ
อะไรหนีบ
กุ้งหนีบ
ก็ หลังที่สามกี่นาทีแล้วเนี่ย
6 นาทีเอา7แล้ว นี่ได้เยอะแล้ว พอนะพอกินนะ ไม่พอหรอกพอกินเยอะ
ตรงไหน
นี่ไม่
ฮะ แล้วทำไมไม่ใส่ตรงนั้น ตื้นๆ
ไม่รู้ ที่ดีๆแม่ไม่ใส่หรอก
กี่หลังแล้วเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
หลังที่สี่
ล้างด้วยสินะตรงนี้ได้ใส่มาวะ อันนั้นยังเห็นใส่ตรงนี้อยู่ด้วย มาตรงนั้นไม่ได้ใส่ หรือเปล่านะ จ้องก่อน เราจะค่อยยกดีกว่า ยกขึ้นมาแล้วนะฮะ และหอยเชอรี่2 ตัว แล้วก็ได้กุ้งตัวใหญ่อีกแล้ว มีปูด้วย ปลาซิวกระโดดใส่มือหนู
กระดามด้วย
กระดาม เฮ้ยตัวเล็กด้วยน่ารักด้วย ฮะ ด่าเดี๋ยว กุ้งเต้น นะกุ้งเต้น โดนกุ้งหนีบมือ โคตรคันเลยทีนี้ นี่ไอ้กุ้งเมื่อกี้แหละหนีบ เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละหนีบเนี่ยตัวนี้แหละ หนีบมือซะเจ็บเลย เอ๊ะมีปูด้วย ปูน้อย เอ้าปูน้อยหลุดมือ ปูน้อย ปูน้อยนิดเดียว พอใส่ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มดีขึ้นเลย
ใส่แบบลอยอะ
<laughs> เนี่ย เอาเบ็ดมาปักในนายังมีอ่ะ ปลา
ตรงไหนอีกนี่ หลังที่สี่เองนั่น
ไปอีก น่าจะ
กี่นาทีแล้ว
9
พอแล้วลูก